อ่าสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็อยู่ผม ArtRock Gamer นะฮะ วันนี้ก็เราจะมารีวิว อ่า จอย ไหนละจอย <laughs> นี่เลย อันนี้คือแกะใช้แล้ว แล้วก็เอามาใส่กล่องใหม่ เป็นทำเป็นรีวิวแกะกล่องนะฮะ แต่ที่จริงแล้วเอาไปใช้แล้วรอบหนึ่ง <laughs> อันนี้ซื้อมาจาก Advice นะฮะ เนี่ย ราคานี่ราคา บอกไว้แค่นี้แหละราคา นี่คือใบเสร็จอันโคตรใหญ่เลย เนี่ยราคานะฮะใบเสร็จ ส่วนตัวจอยนะครับ เป็นจอยรุ่น น่าจะอ่านว่าเตโก้นะฮะ เตโก้จอยสติ๊ก เป็น ยู เอส บี นะฮะ เรามาเปิดดูเลย ด้านหลังเนี่ยที่เห็นนะฮะ คือ power bank ยู เอส บี hub แล้วก็ อ่า โอ ที จี โทรศัพท์ แล้วก็เคส แล้วก็ อ่า ที่จับโทรศัพท์ แล้วก็เมาส์ เอามาประกอบคลิปเฉยๆ เป็นพื้นหลังนะฮะ โอเค ในนี้ก็จะมีเป็นคู่มือนะฮะ เป็นคู่มือแล้วก็ด้านในจะมีแผ่นไดเวอร์ ให้แผ่นเล็กๆเอง เท่านี้ กล้องไม่โฟกัส <laughs> นี่คือไดเวอร์ ไม่โฟกัสอีก ช่างมัน ไดเวอร์ เก็บไว้ อ่า ในตัวเกมก็จะมีจอย เอ้ย ในตัวเกมอะไร <laughs> ในกล่องก็มีจอย แล้วก็สายรัด เอ้ย นี่อันยุ่งมาก นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ใสมากนะฮะ เอิ่ม มันจะเป็นแบบพลาสติกใสนะฮะ สีน้ำเงิน มีมอเตอร์สั่นอยู่ข้างเดียวข้างนี้ นะ ไม่เห็น ข้างนี้ไม่มีนะฮะ ข้างนี้โล่ง ข้างนี้ไม่มี รู้สึกว่าจะใส่ ไอ ซี ไม่ครบทุกตัวนะฮะ ก็ช่างมัน ส่วนมากจะเป็นพวก น่าจะเป็นไฟนะ ที่เห็นว่างๆไว้ ไอ ซี ด้านในมันนะ ไม่ไปกล้องไม่โฟกัส อ่า แบบนี้เลย อันโยก โยกได้ กล้องไม่ค่อยโฟกัสเลย โฟกัสแต่ด้านหลัง <laughs> โฟกัส background ทำไมล่ะกล้องเออ นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราจะลองมา เสียบเข้า Android ของเรา โดยใช้ โอ ที จี แบบนี้ ไหนล่ะ โฟกัสเด็ก นี่คือ โอ ที จี หรือว่าจะเป็นแบบนี้ก็ได้ แบบเป็นสายนะฮะ สายหรือว่าแบบนี้ก็ได้ ได้หมด เอา นะ เอาแบบนี้ดีกว่า โอเค ต่อใส่ ยู เอส บี Hub ไปเลย โอเคนะครับ หลังจากที่เราเซตค่าเรียบร้อยแล้ว เซตปุ่ม เรียบร้อยแล้ว เราก็มาลองเล่นในเกมนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นเดินนะฮะ ไอ้ด้าน ด้านซ้ายเราเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นหมุน อ่า หรือว่าจะใช้ปุ่มพวกนี้ เอ๊ะ เดินไม่ได้ ช่างมัน กระโดด ปุ่ม สี่ ของผมเป็นเลขนะ เนี่ย ดู เป็นเลข เลขหนึ่ง เลขหนึ่งคือเลือกของในตัว กดไงอีกเนี่ย เฮ้ย ใช้ไม่เป็น <laughs> เออ มั่วมาก ตอนนี้ อ่ะ คราฟอะไรไปมั่ว เออ ช่างมัน เดี๋ยวค่อยไปเซตใหม่ นะฮะ ปุ่มสามนี่ drop item ปุ่มสอง ปุ่มสอง ปุ่มสองคือเลือก อ๋อ เฮ้ย แล้วปุ่มหนึ่งมันทำอะไรเมื่อกี้ อ๋อ ปุ่มหนึ่งมันคราฟของ อ๋อ เข้าใจละ แล้วก็นี่คือ แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง คือเลือก เลือกมาด้านด้านซ้าย อาร์ หนึ่ง ก็คือเลือกมาด้านขวานะฮะ แล้วก็ L แอล หนึ่ง แอล หนึ่ง น่าจะเป็นวาง แอล สอง จะเป็นขุด เลือก แล้วก็ L เอ้ย R เอ้ย L L ถูกแล้ว แอล สอง แอล สอง ก็วาง โอเค ตัวนี้คือเมนู ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ได้เซตมั่วๆนะฮะ เกมยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ย เดี๋ยวเซตใหม่ โอเค เอามารีวิวให้ดูกันแค่นี้แหละ แค่ จอยกากๆ ราคาไม่ถึงสองร้อย นะฮะ ก็ใครอยากได้ก็หาซื้อนะฮะ น่าจะมีนะที่ร้านแอดไว้ นะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะมารีวิวของใหม่กันด้านหลังนี้เลยนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ